สวัสดีทุกคนค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ ราศีธนูธาตุไฟนะคะ เก่าไปใหม่มาค่ะ คนรักเก่าคนรักใหม่นะคะ มาวางแผนชีวิตความรักกันค่ะ กับวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามสนับสนุน เพจ เอ๊ะไม่ใช่สิ ช่อง YouTube นะคะที่เรา ทำร่วมกันนะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ มีกายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ มุ่งหวังสิ่งใดรุ่งเรืองก้าวหน้า กายใจแข็งแรง มีความสุขทุกท่านค่ะ เริ่มกันเลยค่ะที่ ราศีธนูธาตุไฟรักเก่าค่ะ รักเก่าค่ะ ฝันเป็นจริง ลงมือทำ อืม ได้พบกับคนในฝันนะคะ คนในฝันนั้นก็ เป็นคนโดดเด่นดัง เป็นดาราดังนะคะ เป็นคนที่ ได้ลาภใหญ่ค่ะ เป็นนักต่อสู้นะคะ คนในฝันของใครๆเลยนะคะ เป็นนักปกครองค่ะ เป็นนักการเมืองนะคะ เป็นผู้โดดเด่นดัง เป็นดาราดังนะคะ โดดเด่นมีชื่อเสียงในวงสังคมค่ะ เออ มีลูกติดแล้วนะคะ คนรักเก่านะคะ โดดเด่นมีชื่อเสียงนะคะ เป็นคนว่างค่ะนะ ความว่างนี้ก็ ไปหมุนเงินดีกว่านะ มีการเงินหมุนได้ลุ้นตลอดนะ เพราะว่าเป็นการเมืองนักปกครองหมุนเข้านะคะ หมุนคล่องเลย นะ ลาภะนะคะ เป็นนักต่อสู้ เป็นข้าราชการนะคะ เป็นใหญ่เป็นโตนะเป็นผู้นำท้องถิ่นนะคะ มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศ เป็นข้าราชการนักการเมืองนะคะ ต่อสู้สอบการแข่งขันนี้นะ ได้รับชัยชนะนะคะ มีญาติมิตรพี่น้องใกล้ไกลมาอุปถัมภ์เป็น คนที่ทำการงาน แคล่วคล่องว่องไวค่ะเชี่ยวชาญในงานนะคะ แสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตนี้ก็ นะ ใจร้อนไปหน่อย ก็หมุนไม่คล่องเลยนะผ่านการแต่งงานมาแล้วก็มีลูกติดมาด้วยนะคะ อันนี้ก็ แสวงหาความก้าวหน้าอีก นะก็มาผูกพันนะ ผูกพันกับชาวราศีธนูสงัน นะเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะเป็นเหมือนพ่อแม่ปกครองบุตรหลานบริวาร เป็นบุคคลที่ อบอุ่นใจดีมีเมตตานะคะหน้าตายิ้มแฉ่งสดใสนะคะเป็นคนหล่อคนสวยค่ะเป็นดาราศิลปะทำงานศิลปินเป็นผู้มีชื่อเสียงที่ โด่งดังนะคะ เป็นคนในฝันของใครๆ และนี่ก็ คือคนที่ ทำความฝันสำเร็จนะคะเป็นบุคคลที่เลือดลมแข็งขันขยันนะคะมีกองเชียร์ เขามี เอฟ ซี ของเขาเนาะ นะ เป็นรุ่นพี่ของชาวราศีธนูนะคะ ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็รุ่งเรืองมีชื่อเสียงค่ะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งค่ะ ยินดีรับใช้ในงานบริการนะคะ เป็นคนที่ รุ่งเรืองสดใสค่ะคิดบวกค่ะ เออเขานี่ก็ มาถูกใจ ชาวธนูนะ คนรักเก่าค่ะ ได้ลาภใหญ่นะชาวธนู เป็นรุ่นพี่นะคะ รักจริงหวังแต่งนะคะแต่เขาก็ ว่างไปแล้วค่ะ รักใหม่เป็นยังไงบ้างค่ะเก่าไป เก่ายังไม่ไปค่ะ เขาก็ยัง คิดถึงนะเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะคุ้นเคยกันคนอ่อนวัยกว่าค่ะรักเด็ก แต่เขามุ่งไปที่ การงานนะคะ เป็นมืออาชีพค่ะมีชื่อเสียงในวงสังคมเป็นผู้นำท้องถิ่นนะคะ คนรักใหม่ค่ะ คนรักใหม่ อืม อันนี้ไม่ต้องไปถามเลยนี่คนรักใหม่เขามีคู่แล้วนะคะ เออ มีคู่แล้วแต่ไม่เปิดเผยนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายค่ะ แล้วก็ไปแอบรักแอบหมายปองคนที่มีเจ้าของด้วยนะ เออ เป็นคนขี้เล่นนะคะ เป็นหัวหน้างานนะคะทำการงานในสถานที่ผู้คนสัญจรไปมานะคะ มีคู่ก็สลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะนะมุ่งไปที่การงานค่ะคนเนี้ย อืม อันนี้คนนี้สถานะไม่ชัดเจนนะคะ คนเก็บตัวเงียบนะคะ ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาณสถานที่วังเวงวิเวกวิเวโหวนะเขาก็มี สตรีเพศตรงข้ามนารีอุปถัมภ์มาเกื้อกูลเขานะเขาได้ลาภจาก นารีอุปถัมภ์นะทำการงานงานกสิกรรม งานหนักเหน็ดเหนื่อยนะคะ งานนี้ก็รุ่งเรืองยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็ได้มาจากทางไกลค่ะ คนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงขี้เล่นนะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะผุดลุกผุดนั่งค่ะ อารมณ์ร้อนด้วย ยังคงทำการงานที่มีพลังที่จะทำงานเก่านี้ไม่หลุดมือก็ยังคงขยันหาเงินต่อไปค่ะ ต้องขยันหานะ ถ้างั้นก็ไม่มีเก็บนะ อันนี้ก็ได้ สตรีนารีอุปถัมภ์ได้พบกับเพศตรงข้ามที่อุปถัมภ์การเงินและรายได้นะ เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามค่ะ อันนี้ก็ ฐานะไม่ชัดเจนนะ ไม่เปิดเผยนะ ไปผูกพัน กับคนมีเจ้าของแล้วนะคะนะ นะอันนี้ก็ผิดหวัง กับ การแต่งงานนะคะ ก็เลย ชีพจรลงเท้า เดี๋ยวไปโน่นไม่นี่นะคะ เกี่ยวข้องกับสตรีนารีอุปถัมภ์ค่ะ ยังคง ทำมาหารายได้ต่อไปค่ะ ไม่เปิดเผยค่ะ เป็นคนเงียบค่ะวังเวงวิเวกวิเวโหวนะคะ อันนี้ต้องมีสตินะคะในการดำเนินชีวิตนะคะ ชอบ อยู่กับ นะในสิ่งที่ไม่เปิดเผยทำ อะไรเบื้องหลังไม่เปิดเผยค่ะ เออแตกต่างกันมากนะเออ อันนี้กับอันนี้นะ The Sun กับ The Moon นะเห็นชัดเลย อันนี้คนรัก เก่านี่ก็ไม่ใช่ค่ะ รู้สึกรู้สึกว่า ไม่รู้สึกแล้วนะเห็นเห็นชาวธนู รักเก่านะคะ ยังผูกพันกับท่านพี่อยู่นะ แนวโน้มค่ะ ธนูธาตุไฟมุ่งมั่นต่อไปนะคะเป็นเศรษฐีแล้วค่ะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ล้มลุกคลุกคลานมานะ อันนี้ก็ได้การเงินการค้าจากงานเก่าแก่โบราณ เป็นแพทย์เป็นหมอพยาบาลทหารตำรวจงานเชี่ยวชาญแตกฉานนี่ทำมาเยอะเลยค่ะหลายงาน ล้มลุกคลุกคลานมาก็รู้แจ้งสัจธรรมของความจริงนะคะ ก็สิ่งที่มีนั้นไม่คงทนแน่นอนพบแล้วก็จาก มีสิ่งสิทธิ์มีสิ่งสิทธิ์ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวนะคะเพื่อการเดินทางไกลๆให้ปลอดภัยนะคะ เชื่อในสิ่งเร้นลับ ก็ได้ทำการงานงานแพทย์งานหมอนะคะงานศาสตร์เก่าแก่โบราณก็ได้ทำการงานนี้ มาช่วยเหลือผู้คนนะแก้ไขปัญหาได้ก็มีการเงินรวยแล้วค่ะ มี การศึกษาฐานะตำแหน่งหน้าที่การงานดีก็มีการเงินเหลือกินเหลือใช้แล้วก็หาได้ใหม่อีกเป็นนายหน้าติดต่อค้าขายก็มีเข้ามาฟุกลุกอีกค่ะกับการริเริ่ม กับการใช้ ยินดีรับใช้ในงานบริการนะคะงานนี้ทำมายาวนานนะคะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามานี่ก็ได้ลาภนะทั้งงานไกลแล้วก็งานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะ อ่ะ งานต่างประเทศก็รุ่งเรืองมั่นคงความมั่นคงปรากฏนะบอกแล้วนะ รักเก่านี่แหละค่ะ กับท่านพี่นะรักจริงหวังแต่งก็ท่านพี่นะ ได้พบกับการลงทุนนะการค้างานออนไลน์งานต่างประเทศสดใสมั่นคงความมั่นคงปรากฏก็ตนเองก็ได้ใช้สติปัญญาที่แตกฉานได้ทำการงานที่มั่นคงงาน work from home อันนี้ก็มีโอกาสจะมี รถสักคันนะคะเพื่อการเดินทาง เกิดความมั่นคง ของการลงทุนการค้านะคะสิ่งที่ได้มานี่ก็ได้มาจากการต่อสู้อ่านี่แหละเป็นผู้มีบุญบารมีนะชาวธนูนะ ก็ได้ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัส นะพระพฤหัสเป็นสี่กลัคนานี้ดวงปฐมเกณฑ์กลิ่นหอมฉุยมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับเป็นมืออาชีพ ส่งกลิ่นหอมฉุยไปไกลนะถึงต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะ คู่ที่ คู่ควรก็คือคนรักเก่านะคะคือท่านพี่นะคะแสวงหาความก้าวหน้าให้กับชีวิตก็มั่นคงแล้วนะคะ ตั้งแต่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันนี้มีความคิดที่จะ ซื้อ รถหลักทรัพย์บ้านที่ดินนะคะกับการเงินรายได้ที่ได้สะสมต่อไปนะอันนี้ก็ได้มาจากชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะความมั่นคงปรากฏนะคะอันนี้ก็ มี บุญอำนาจบารมีนะคะอันนี้มีชื่อเสียงนะความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วมีฐานะการเงินมั่นคงเลือดลมแข็งขันขยันนะคะได้ทำทั้งสองงานนะคะงานประจำและงานพิเศษนะคะอันนี้ก็งานรูทีนได้เป็นวิทยากรสมัยใหม่ได้ทำการงานที่ใช้ปัญญา เหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนนะคะมีพลังการเงินที่จะหาได้ต่อไปจนแก่จนเฒ่านะงานนี้รับราชการเป็นใหญ่เป็นโตภาคภาคหน้าได้ เป็นใหญ่เป็นโตเป็นผู้บริหารนะคะอันนี้ก็อยู่จนวัยเกษียณค่ะกับงานเกี่ยวข้องกับ งานออนไลน์งานต่างประเทศนะคะก็ได้เป็นข้าราชการ เคียงข้างกันกับนะท่านพี่คนรักเก่านะคะ เป็นที่ ยอมรับ มีบุญบารมีประสบความสำเร็จนะคะ มีความมั่นคงผูกพันกับ คนรักเก่านะคะ โตเกินวัยนะ ก็ เหมาะกับคู่ที่รุ่นราวคราวเดียวกันนะอายุเกือบเท่ากันกับคนรักเก่านะคะ นะก็ได้ลาภนะอันนี้ลาภ จากนักต่อสู้ค่ะนักต่อสู้มาเจอกันเก่งบวกเฮงนะคะก็มาเจอกับ ผู้มี ศีลธรรมนะคะอยู่ในระเบียบประเพณีนะคะดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามนะคะก็ได้พบคู่ก็ ก็จะได้พบกับ เมื่อตอนอายุตนเองวัย มั่นคงแล้วนะความมั่นคงปรากฏนะก็จะแต่งงานก็เมื่อฐานะ ชีวิตมั่นคงแล้วนะคะ ฟลูอิดิตีสิ่งเก่าๆไหลออกสู่แม่น้ำนะสายน้ำไม่มีวันหวนคืนนะคะ นะก็ยังรักและคิดถึงนะเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยนะอันนี้เขาไปแล้วไปรับไม่กลับมานะ อันนี้สรุปแล้วชาวธนูก็ยังคงเลือกได้ที่จะอยู่เป็นโสดสมถะสันโดษเพราะว่ามีลาภผลจากการแข่งขันชัยชนะที่ได้มาจากการลงทุนมี ครบทุกอย่างแล้วด้วยสติปัญญาและ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้ นะ ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การศึกษาให้คนกับการดำเนินชีวิตนะอันนี้มุ่งไปทางถือศีลปฏิบัติธรรมนะทำนุบำรุงศาสนาค่ะ ก็อยู่ที่ชาวธนู จะเลือกนะคะว่าจะอยู่โสดหรือว่าจะมีคู่ค่ะเป็นดวงใครดวงท่านนะคะ Forgiveness ให้อภัยค่ะคนที่เข้มแข็งเท่านั้นคือให้อภัยคนอื่นได้นะคะเริ่มต้นที่ให้อภัยตนเองค่ะ Direction ค่ะไม่หลงทางแล้วนะคะ นะ นะอันนี้ท่านพี่ ก็เลือกเส้นทางที่สดใสแล้วนะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนะเกื้อกูลกันและกันในรูปแบบของการ มีมิตรไมตรีอบอุ่นด้วยมิตรภาพนะคะ รักทางไกลรักออนไลน์นะคะ นะอันนี้ก็ได้รับการ อุปถัมภ์ นะคะดาวอาทิตย์ที่ได้ พบกับลาภผล จาก คนอ่อนวัยกว่าคนอ่อนวัยกว่านั้นก็ผูกพันกันเหมือนครอบครัวเดียวกันนะคะ อันนี้ชาวธนูก็ ตนเองก็ไปเกี่ยวข้อง กับรุ่นพี่นะรุ่นพ่อรุ่นพี่นะที่ผูกพันนะสนับสนุนเป็นกองเชียร์ของกันและกันนะคะ Direction ค่ะมีเป้าหมายที่นะ เลือกแล้วค่ะไปคนละเส้นทางนะคะแม้ไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกัน ก็ ยินดีกับความสำเร็จของกันและกันนะคะ
ผมเห็นเหมือนมีคนนะครับยืนอยู่ข้างหลังผม นะครับ แต่ว่าเป็นเด็ก เป็นเด็กครับ ตัวเวลาเขายืนขึ้นมาเนี่ย ตัว